สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ หลักการทำงานของชุดยิงเป้าวิถีโค้ง โดยมีสมาชิกดังนี้ ดิฉันนางสาวจุฑามาศอินทนัย รหัสนักศึกษา B6500894
นายชัยชนะ ทับหมื่นไวย รหัสนักศึกษา B6505011 ค่ะ
นายชานนท์ หอมสมบัติ B6522834 ครับ
โดยวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชา Engineering Dynamics ในภาคการศึกษาที่ 2/2567 ค่ะ
ต่อไปจะเป็นหลักการออกแบบนะคะ เราจะใช้ท่อขนาด 1 นิ้วค่ะทำเป็นฐานต่อกับฐาน 3 ขา PVC ค่ะ แล้วติดกับท่อขนาด 3/4 นิ้วค่ะ ต่อด้วยตัวท่อ PVC 3 ทางค่ะ ยึดเส้นยางด้วยน็อตขนาดเล็กค่ะ และความยาวของเส้นยางอยู่ที่ 22 เซนติเมตรค่ะ ระยะยืดอยู่ที่
16
16 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะมีสเกลองศาจะอยู่ด้านข้างมี 30 45 60 ค่ะ
คำนวณต่อไปนะครับ วิธีการคำนวณคือเราจะทำการเอาน้ำหนักมาถ่วงก่อน แล้วจากนั้นก็วัดระยะยืด แล้วจากนั้นก็ย้ายข้างหาค่าคงที่ของยาง แล้วจากนั้นก็นำไปแทนในสมการพลังงาน แล้วก็เราก็จะได้ V0 V เริ่มต้นออกมา แล้วก็นำ V เริ่มต้นมาแทนกับสมการของโปรเจกไทล์นะครับ ซึ่งเราก็จะได้มุมที่ยิงอยู่ 2 มุมก็คือมุมแรกก็คือ 30 กับมุม 60 องศา